สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกับวัลลพนะครับ วันนี้นะครับหลังจากจบภารกิจสำคัญของเรานะครับ เราก็มาเที่ยวกันต่อที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ระหว่างทางที่จะเดินทางกลับกรุงเทพนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรามาที่เขากระโดงนะครับ เขากระโดงนะครับ มีเนื้อที่กว่า แปดพัน ไร่นะครับ ชาวบ้านเรียกว่าพนมกระดองนะครับ แปลภาษาเขมรแปลว่า ภูเขากระดอง ตามลักษณะรูปปลาคล้ายกระดองเต่านะครับ กระดองกระดอง แปลว่าเพี้ยนมาเป็นกระโดงครับ และนี่คือปากปล่องภูเขาไฟนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นแหล่งจุดชมวิวนะครับ ที่สวยงามนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ได้มีการสร้างไว้เพื่อชมทัศนียภาพของภูเขานะครับ นี่มีสะพานแขวนนะครับเพื่อนๆ ก็จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ภูกระโดงหินแกร่ง แหล่งรวมสกุณา พระพุทธยอดฟ้าประกาศิต สุบพิตรคู่เมือง ลือเรื่องวัฒนธรรมนะครับ ก็เป็นคำขวัญของจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็หลังจากนั้นเราก็มา สักการะนะครับ พระพุทธรูปนะครับ ภายในนะครับ บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ นี่และนี่ก็เป็นต้นมะกอกนะครับชื่อชาวบ้านเรียกว่าโยนีปีศาจนะครับ มีตำนานด้วยนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นเรื่องของ หญิงแปลงกายเป็นชายนะครับ เพื่อจะไป หาคนที่รักนะครับ นี่ฮักนะเขากระโดงนะครับ ก็เป็นจุดชมวิวนะครับ จุดไฮไลท์แลนด์มาร์คสำคัญที่ในการถ่ายรูปนะครับ สำหรับภารกิจในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านรองนะครับผอ.กองเวชกรรมป้องกันนะครับของเรานะครับ ที่พาเรามาเที่ยวนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับวัลลพนะครับ ฮักนะเขากระโดง บ๊ายบาย